เสียใจแค่ไหน อย่าทำร้ายตัวเอง อย่าแดกเหล้าอย่าประชดชีวิต ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเสียใจแล้วเราชดชีวิตเราทำร้ายตัวเอง เราทำในสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเองลงไป ในวันที่เรามีเรื่องเรื่องหนึ่งทำให้เราเสียใจ ถูกต้องมันเกิดขึ้นแล้วเราห้ามไม่ได้ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น แต่เราไม่จำเป็นจะต้องเอาเรื่องนั้นมาเป็นเหตุผลให้เราทำร้ายตัวเองอีกร้อยเรื่อง และทำร้ายตัวเองอีกร้อยวันมันไม่จำเป็นและมันไม่สมเหตุสมผลเลย มันเกิดขึ้นกับเราไปแล้วก็ให้มันจบกับเราไปแค่นั้น อย่าทำให้เรากลายเป็นคนติดเหล้าเพราะเรื่องเรื่องนั้น อย่าทำให้เราหยุดกินข้าวนอนไม่หลับติดยานอนหลับติดยาแก้เครียดหรือติดยาอะไรเลยก็ได้ อย่าทำให้เราต้องประชดชีวิตไปเอาคนที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตไปทำเรื่องไม่ดีในชีวิต อย่าไปทำร้ายตัวเองมากกว่าเรื่องร้ายๆที่เคยเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นกับเราไปแล้ว ให้มันจบไปตรงนั้น แล้วตั้งหลักขึ้นมาใหม่โกยทุกอย่างขึ้นมาใหม่ ทุกชิ้นส่วนของเราที่ยังพอเหลืออยู่ที่ยังกองอยู่ตรงนั้น เราจะเก็บทุกชิ้นส่วนของเราขึ้นมา แล้วประคับประคองตัวเองเดินต่อไป ให้มันปกติที่สุดทำกับตัวเองให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ใครทำไม่ดีกับเรายังไง ไม่เป็นไร ขอให้เรายังคงทำดีกับตัวเอง แล้วเราจะออกมาดี ทำให้ได้